วันนี้นะครับวันที่ สิบหก เมษายนนะครับ สองห้าหกเจ็ด นะครับ ก็เวลาประมาณห้าโมงเย็นนะครับห้าโมงครึ่งนะครับ ผมก็จะไปปล่อยว่าวนะครับผม ลมกำลัง ลมก็กำลังดีครับนี่ครับ ต้นไม้ก็โยกเยกครับโอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ทุ่งนาครับนี่ลมดีนะครับ ดูทรงจะไม่ได้วิ่งนะครับจะได้จะได้ปล่อยซัดเอานะครับ เดี๋ยวรอลมใหญ่ๆรอลมหัวใหญ่ๆมาครับ โอเค ไป ไปไปไป โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปแล้ว โอเควันนี้ลมดี ก็เลยไม่ได้วิ่งนะครับก็ดีไป โอ้เสียงรถไถมันมาไถย้ำนี่หรอ สนุกกำลังลั่นไหม โอ้ยรถไถก็ได้เนาะ โอเคครับก็อยู่แล้วครับ วันนี้ดีครับวันนี้ลมลมล่างดีครับ ปกติลมล่างจะไม่ค่อยมีนะช่วงเย็นนะครับ วันนี้ลมล่างดีก็เลยได้ปล่อยซัดเลยสบายครับวันนี้โอเค ก็วันนี้วันที่สิบหกนะครับ สิบหกเมษายนก็ยังเล่นว่าวได้นะครับผม ขอนแก่นนะครับผมอยู่อำเภอแวงใหญ่นะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ขอแค่มีลมครับเราไม่ได้สนฤดูครับตอนนี้ โอเค ก็มาลุ้นกันนะพรุ่งนี้ว่าจะสอดแจ้งหรือเปล่า ถ้าสอดแจ้งผมก็จะได้ลงคลิปนะครับมาเก็บว่าวนะครับ โอเคก็จะไปหาเฮ็ดเวียกต่อครับ ปล่อยว่าวเสร็จแล้ว วันนี้สบายครับไม่ได้ไม่ได้วิ่ง ลมดี จับโยนเลย โอเคสวัสดีครับผม ลมค่อนข้างดีครับ ก็อดทนไม่ได้ครับก็เลยจะเอาว่าว อีกตัวไปปล่อยเพิ่มนะครับ เป็นว่าวอีหางนะครับ สนูหวายครับสนูสนูตัวนี้ดังดีมากครับ แต่มันชอบขาดครับมันใบมันใหญ่คันมันไม่เหมาะครับ มันต้องคันใหญ่กว่านี้แต่ถ้าใหญ่กว่านี้ว่าวก็เอาไม่ขึ้นครับต้องทำว่าวใหญ่ๆ โอเคก็ติดไฟเรียบร้อย ก็จะเอาไปปล่อยอีกดวงครับทนไม่ได้ครับ นู่นครับจุฬาเราก็กำลังลอยลำอยู่ครับ นี่โอเค เดี๋ยวเจอกันที่ทุ่งนาครับ ครับ อันนี้คือเจ้าของว่าวนะครับคนที่ทำว่าวตรงนี้นะครับ คุณพ่อนะครับก็ทำว่าวตรงนี้ให้ผมนะครับ ทั้งสนูทั้งว่าวนะครับ โอเคเดี๋ยวเก็บว่าวเดี๋ยวเตรียมว่าวก่อนครับ ครับเชือกครับเชือกโอเค พร้อมพร้อม ไป โอ้โห โอ้โห ว่าวลมโอ้ อ้าว น่าจะปล่อยผิดพลาดครับ ว้าวมีปัญหาครับล้มนะครับ เอาไหมเอาพอเอาไหมเอาไหมเอาไหม สงสัยลมมันตีลมครับล้มครับ เอาไหมพ่อเอาไหมเอาไหม โอเค ไป ไปไปขึ้นขึ้น วิ่ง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  เฮ้ย โอเคเดี๋ยวปล่อยเช็คสักครู่ครับ โอเคครับว่าอีหางก็อยู่แล้วครับ แต่สนุกยังไม่ลั่นนะครับลมมันไม่ค่อยแรงนะครับ ไอ้ว่าอีหางตรงนี้มันเป็นว่าวสายแข็งครับ มันต้องการลมสิบขึ้นไปนะครับถ้าลมแปดมันก็พออยู่ครับ แต่สนูมันจะไม่ดังนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นครับว่าจะลง <laughs> ว่าจะอยู่ครับตรงนี้ ก็ไม่ได้หวังผลมากครับก็ขอแค่ เผื่อครับเผื่อไว้เผื่อมีลมครับก็จะได้ลั่นครับ แต่ถ้าตกก็ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยจุฬาเราก็อยู่ครับเพราะว่ามันจุฬาสายเบานะครับ จุฬาสนุกกำลังกุ๊กกุ๊กนะครับกำลังไม่แรง อีหางก็ก็ยังลมเบาอยู่ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ครับผม เจอกันครับผม